เมื่อก่อนผมทำงานประจำอย่างเต็มที่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเหมือนกับทุกคน และผมใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติเหมือนกับทุกคน แต่ผลลัพธ์มันยังไม่ใช่ ผมค้นหาตัวตนของตัวเองพบแล้วลุกขึ้นมาทำตามสิ่งที่ต้องการ ด้วยการสามารถพูดในที่ชุมชน ผมจึงกลายเป็นคนธรรมดาที่พิเศษกว่าคนธรรมดาทั่วไป ถ้าท่านทั้งหลายต้องการที่จะลุกขึ้นมายืนแถวหน้าและนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้สังคมได้รับรู้ด้วยการพูดในที่ชุมชน สถาบันอิสระพลช่วยท่านได้ โทรหาเราสิครับ 0894615537 หรือเข้ามาพูดคุยกันที่ Facebook สถาบันอิสระพล ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นเดือนแห่งสตรีสากล ในอดีตนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ กันซึ่งให้ได้มา ซึ่งสถานะต่างๆของผู้หญิง ในหลายประเทศผู้หญิงนั้น ถือว่าโดนกดขี่ข่มเหงมากบางประเทศนั้นก็ไม่สามารถไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้บางประเภทนั้นก็ไม่สามารถ จะไปทำงาน ได้ สำหรับประเทศไทยนั้นในอดีตเราก็คงเคยเห็นนะครับ ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ว่าผู้หญิงนั้นก็จะต้องถูกกดขี่ข่มเหง สมัยโบราณนั้นก็จะมี พวก ขุนนางทั้งหลายแหละก็รักใครชอบใครก็ เอามาเป็นเมียหมด แล้วแทนที่ผู้หญิงก็จะ ไม่พอใจกลับไม่ใช่ครับกลับตรงกันข้ามเลยทุกคน ที่เป็นเมียทั้งหลายก็แย่งชิง แย่งปฏิบัติเพื่อให้ ผู้ชาย รัก ก็คือเป็นการจำยอมกัน แต่ในปัจจุบันนี้ก็เปรียบเหมือนว่า จะหมดไปแล้วนะครับการกดขี่ข่มเหงผู้หญิง แต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี สังเกตดูครับ หนุ่มสาว ผัวเมียไปทำงานทั้งคู่ ปรากฏว่า ภาระหน้าที่ในการกวาดบ้านถูบ้านซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวเลี้ยงลูกก็ยังเป็นของผู้หญิงอยู่ทั้งๆที่ไปทำงาน เหมือนกัน <laughs> เหมือนกัน แต่ถ้าในอดีตไม่เป็นไรในอดีตก็จะผู้ชายจะทำงานคนเดียวผู้หญิงจะเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน แล้วก็ คอยทำงานบ้านอย่างเดียว เลี้ยงลูกอย่างเดียว ทำกับข้าวอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปผู้หญิงก็ต้องทำสองอย่างแล้วก็ยังต้อง เสียเปรียบอยู่ดี ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งหนึ่งนะครับนานแล้ว ผมชอบใจมากคุณหญิงสุภัตตามาศดิษฐ์ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้ลุกขึ้น ยกมือแล้วลุกขึ้น ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ชายถอนคำพูด คือในการประชุม สภาแต่ละครั้งก็จะมีการอภิปรายกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดว่าการอภิปรายนั้นก็ไปโจมตี ไปว่ากล่าวคนอื่นโดยที่ผิดก็จะมีคนประท้วง แต่ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ แต่ไม่ใช่ประท้วงในเรื่องเกี่ยวกับไปโจมตี เรื่องเกี่ยวกับการไปว่ากล่าวคนอื่นให้เสียหายแต่ประท้วงในคำพังเพยครับสสผู้ชาย ได้ด่า รัฐมนตรี ในการซักฟอกครั้งนั้น ก็ด่าโจมตีก็ขุดคุยในเรื่องราวที่ รัฐมนตรีทำไม่ดี มาแฉในสภาแต่ปรากฏว่ามีคำคำหนึ่งครับสสคนนี้ได้บอกว่า ถ้าทำอย่างนี้ ให้กลับบ้าน ไปเอาผ้าถุงมานุ่ง แค่นั้นแหละครับหลายคนก็หัวเราะชอบใจโดยเฉพาะสสผู้หญิงในสภาก็หัวเราะชอบใจ บางคนก็อมยิ้มแต่ปรากฏว่า คุณหญิงสุภัตตามาสดิตไม่ยอมยกมือขึ้นประท้วงและถอนคำพูดถือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยาม ผู้หญิง เป็นอย่างสูงในการบอกว่าให้เอาผ้าถุงมานุ่ง คำว่าผ้าถุงมานุ่งมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงไง แล้ว ทำไมการไปเปรียบเปยต้อง ทำเหมือนกับผู้หญิงนั้นไม่ได้เรื่องไง ให้ผ้าถุงมานุ่ง ผมก็ชอบใจแล้วผมก็ติดใจจนปัจจุบันนี้นะครับแต่ผู้หญิงหลายคนก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรก็หัวเราะชอบใจทั้งๆที่เขาด่าตัวเองด้วยซ้ำไป ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับในเรื่องของผู้หญิงนั้น มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ มีปัญหามากมายผมจะยกเคสตัวอย่างให้ฟังเคสหนึ่ง นะครับในการที่พ่อข่มขืนลูกสาว ที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เห็นตามโทรทัศน์ก็จะเป็นพ่อจนๆอยู่บ้านสลัม แล้วก็ อยู่กันแบบแออัดคับแคบแล้ววันหนึ่ง <laughs> ก็เมา ก็มีอารมณ์แล้วก็ข่มขืนลูกสาว โดยที่ลูกสาวไม่สมยอม <coughs> แล้วก็ข่มขืนไปเรื่อยๆนั่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ เราก็มักจะเห็นว่าเป็นครอบครัวจนๆที่มีปัญหาในเรื่องพ่อข่มขืนลูกสาว นะครับ อาจจะเป็นครอบครัวตามชนบท ครอบครัวในเมืองก็ตามสลัม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การข่มขืนลูกสาวนั้น ไม่เกี่ยวกับ ความรวยความจนครับ ไม่เกี่ยวกับการศึกษาครับ มีเคสตัวอย่างหนึ่งคือ พ่อ แม่ลูก ก็เป็น บุคคลชั้นสูงทำงานใหญ่โต นะครับปรากฏว่าแม่ตาย เมียตาย ก็เลยเลี้ยงดูลูกสาวพ่อก็ต้องมาเลี้ยงลูกสาว ตั้งแต่เด็กๆเลย ก็เลี้ยงมา อาบน้ำ ชงนมป้อนข้าวทุกวัน เลี้ยงมาอย่างนี้ทุกวัน เป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายปี จนลูกสาวโตเป็นสาว อายุประมาณ15 ขวบ พ่อลูกคู่นี้เป็นที่อิจฉาของครอบครัวหลายครอบครัวเพราะว่าพ่อเนี่ยรักลูกมาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไปประชุมเวลาพ่อไปประชุม เมืองนอกก็พาลูกสาวไปด้วยถ้าเป็นวันหยุด ก็จะไปด้วยกันตลอดเวลา อยู่กันแบบ อบอุ่น เจอกันทุกวัน เป็นที่อิจฉาตาร้อน เป็นที่ พูดกันในวงสนทนาถึงความดีของพ่อที่เอาใจใส่ลูกสาวมาก แต่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ปรากฏว่าวันหนึ่งพ่อก็มีอารมณ์ ก็ได้มีเพศสัมพันธ์กับลูกสาว โดยที่ลูกสาวจำยอมนะครับไม่ได้ข่มขืนนะลูกสาวจำยอม แล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ เป็นปีๆครับ คือพ่อมีอารมณ์เมื่อไหร่ก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวเมื่อนั้นเป็นปีๆหลายคนแปลกใจ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังว่ามันเป็นยังไง ก็คือว่าพอวันหนึ่ง ลูกสาว โตขึ้น แล้วก็ได้มี เพื่อน มีสังคม ก็เลยพูดคุยกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ว่า พ่อเธอ ทำอย่างนี้กับเธอไหม เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้ทำมันทำไม่ได้ พ่อลูกจะมามีเพศสัมพันธ์กันได้ยังไง ความถึงแตก เพราะลูกสาวไม่รู้ว่าการที่พ่อมีเพศสัมพันธ์กับตัวเองนั้น ไม่ถูกไม่ควรเพราะลูกสาวนึกว่าพ่อคนอื่นก็แสดงความรักกับลูกแบบนี้เช่นกัน จนเรื่อง เกิดแดงขึ้นมาแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โต นี่ก็คือเป็น เคสตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังว่าการ กดขี่ข่มเหงทางเพศนั้น มีเสมอภาคกันไม่ว่าคนจนคนรวย นะครับ คนรวยก็ทำให้มันดูดีหน่อยให้มันเนียนหน่อย ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนจน ที่เร็วๆข่มขืนลูกหรอกครับไม่ต่างกันเลย จิตใจเร็วช้ำต่ำช้า ชั่ว พอๆกัน นะครับนั่นเป็นเคสตัวอย่าง แล้วก็มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับผู้หญิงที่โดน ทำร้าย มีเคสหลายๆเคสที่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเวลาทะเลาะกัน ผู้ชายก็จะลงมือ ตบตีแต่จริงๆแล้วบางทีก็ผู้หญิงก็ไปยั่ว แน่จริงตบสิแน่จริงตบสิก็ไปยั่วเขา เกิดโมโหกันมันก็ตบ ตีขึ้นมา แล้วก็รุ่งขึ้น ผู้ชายก็ไปขอโทษ เอาดอกไม้ไปให้ ไปอีออ หยอกล้อ ผู้หญิงก็ใจอ่อน แล้วผ่านไป2 เดือน3 เดือนก็ทะเลาะอีก ผู้ชายก็ตบผู้หญิงอีก แล้วรุ่งขึ้นผู้ชายก็ไปง้อ ไปอ้อน ไปขอโทษอีกเป็นอย่างนี้ เป็นปีๆเป็น5 ปีเป็น10 ปีผู้หญิงก็ทน โดยคิดว่า ผู้ชายเขารักเรา ก็จำยอมมาตลอด นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ ผู้หญิงก็ยอม ก็อดทน แล้วก็มีตัวอย่างอีกหลายตัวอย่างนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการโดน กดขี่ข่มเหงนั้น ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่งหัวหน้าว่าง ผู้หญิงจะได้ขึ้นตำแหน่งก็ต้องทำงานหนักเป็น2 เท่า ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการว่างผู้หญิงที่จะขึ้นตำแหน่งก็ต้องทำงานหนักเป็น2 เท่าของผู้ชายถึงจะได้ ก็คือผู้หญิงก็ต้องต่อสู้มาโดยตลอด นะครับแต่ผู้หญิงบางคนก็ยอม <coughs> บอกให้ย้ายไปเป็นหัวหน้าส่วนจังหวัด นั้นไหมไม่เอาไม่อยากจากครอบครัวไม่อยากย้ายอยากอยู่บ้านไม่ต้องการตำแหน่ง ต้องอยู่แบบเดิมตำแหน่งเดิม ดีใจพอใจแล้วอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง ราวต่างๆในเรื่องของ ผู้หญิงกัน ในเดือนสตรีสากลนี้ครับทีนี้มาคุยกันเรื่องแม่บ้าง แม่ชราผู้แก่เฒ่า คือจงจำไว้เลยนะครับถ้า เรามีสถานะเป็นแม่ ถ้าเรายังไม่แก่เราก็ต้องพยายาม ทำงานหาเงินไว้เยอะๆสร้างสมบัติไว้เยอะๆเพราะว่าถ้าพอเราแก่แล้วเราจน ลูกหลานจะไม่มาเยี่ยมนะครับ ถ้ามีสมบัติ เยอะๆ ถึงเราจะขี้บ่น ลูกหลานก็ยังจะมาเยี่ยม นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างที่ น่าสนใจน่าเห็นใจก็คือแม่เนี่ยครับ เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็ก จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้ววันหนึ่งลูกก็มีตำแหน่งใหญ่โต แล้วก็มีเมีย ที่ สมฐานะลูก ก็คือใหญ่โตเหมือนกัน แล้วก็เกิดรำคาญแม่ ซึ่งเป็นคนแก่ ขี้บ่น ทำอะไรก็หกเลอะ สกปรก ก็จึงต้องส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา ท่านผู้ชมลองไปสังเกตที่ บ้านพักคนชรา ทุกๆที่นะครับ เขาก็เลี้ยงดูอย่างดี มีอาหารการกินพร้อม มีเครื่องออกกำลังกาย เสร็จสรรพ แต่ไปดูแววตา ของแม่ แก่ๆที่อยู่บ้านพักคนชราสิครับว่าแววตานั้น คิดถึงลูก ลูกไม่ดีเอาแม่มาทิ้ง แม่เถียงด้วย แล้วอยู่ข้างลูกเสมอ แล้วก็เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่ ลูกจะมาเยี่ยมปรากฏว่าลูกมันก็ไม่มาเยี่ยมครับเพราะมันใหญ่โตมันต้องไปงานนู้นงานนี้ ต้องไปประชุม กับรัฐมนตรีต้องไปเป็นประธานเปิดงานต้องไปนู่นนู่นไปนี่ เดี๋ยวก็ต้องไปเที่ยวกับเมีย ต่างประเทศไม่มีเวลามาเยี่ยมแม่หรอกครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ก็อยากจะบอกถ้าเกิดเผลอมาฟังนะไอ้พวกลูก ใหญ่ๆโตๆทั้งหลายหันไปดูแลแม่มั่ง นะทำดีกับทุกคนมาเยอะแล้วทำดีกับแม่มั่งผมว่าก็จะดีกว่านะครับนี่ก็เป็นเคสของ คนแก่ ส่วนเคสของผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่โดนข่มขืน ไม่ว่า แล้วก็ดันท้องไม่มีพ่อ มีพ่อแหละแต่เขาไม่รับเป็นพ่อหรอก ไอ้ตัวผู้หญิงก็ไม่รับเป็นพ่อ ท้องแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือ ในความเป็นแม่ก็ไม่ยอมทำแท้ง ก็เลี้ยงแม้จะโดน สังคมรอบข้างด่าก็ยังเลี้ยง ลูก แต่ก็หญิงสาวพวกนี้ก็จะมีปัญหาทางสุขภาพจิต แล้วก็โยงมาถึงลูกด้วยที่โดนข่มขืน ถ้าโตมารู้ความจริง ว่าพ่อ ก็จะมีปัญหาทางสุขภาพจิตอีกเช่นกัน ตอนนี้ก็มีองค์กรหลายองค์กรก็ที่ดูแล ในด้านสุขภาพจิตและดูแลในด้านความเป็นอยู่อยู่ เคสนี้ก็น่าสงสารมากๆนะครับ <coughs> มาถึงเคสเด็กๆเด็กหญิง การมอบทุนการศึกษาแต่ละครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าใครคิดนะแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันว่า เรียนดีแต่ยากจน <laughs> ต้องเรียนดีนะครับแต่ยากจนถึงจะได้ทุน ไอ้ที่แต่ยากจนนี่ไม่ได้ทุนหรอก ไม่ได้ทุนไม่ว่าไม่ได้เฉียดเข้ามาใกล้ๆทุนเลย ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้คนที่มันจนนะครับ บางครั้งมันก็จะเรียนดีไม่ได้หรอกเพราะมันจน มันก็ต้องไปทำนาทำไร่ไปรับจ้างตัดหญ้า ไปหาข้าวให้พ่อหาข้าวให้แม่หาข้าวให้ย่ากิน มันก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเรียนหนังสือ มันก็ขาดขาดหายหาย เรียนหนังสือก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วจะให้มันเรียนดี แต่ยากจนได้อย่างไรล่ะครับ มันก็จะเรียนไม่ดีหรอกแต่มันยากจนผมก็อยากจะฝากไว้ว่าการที่มอบทุนการศึกษาให้เด็กๆนะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนั้น ก็ไม่ต้องเรียนดีหรอกครับ เรียนธรรมดาแหละครับแต่ดูที่ว่าเขาเป็นคนดีไหม เขาเป็นคนกตัญญูไหม เท่านั้นแหละครับแล้วก็ให้ทุนกันไปหน่อย เลิกสักทีเรียนดีแต่ยากจน นะครับ เปลี่ยนใหม่ เป็นเรียนไม่ต้องดีแต่ขอให้เป็นคนดีแต่ยากจน นั่นคือเรื่องราวของผู้หญิงทางนั้นนะครับ และโดยเฉพาะสาวพิการต่างๆ การพิการนี้ก็มีหลายประเภทนะครับ สมัยก่อนนั้นก็จะเป็นโปลิโอ โปลิโอก็คือไม่ได้ฉีดยาไม่ได้หยอดยา แล้วก็ ตอนแรกๆเกิดมาก็เป็นปกติแหละครับพอโตขึ้นหน่อยก็แขนขาลีบ ส่วนมากจะขาลีบ แล้วก็แขนลีบ เดินไม่ได้ แล้วก็มีพิการตาบอด ตาบอดก็มีตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่า มาตาบอดที่หลังแล้วก็มีพิการโดยอุบัติเหตุรถชน ทำให้พิการ แล้วก็ เดินไม่ได้ แล้วก็จะมีพิการ โดยเส้นสมองแตกก็คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ประเภทของความพิการก็มีมากแล้วก็มีหูตึง หูตึงนี่ก็จะเป็นใบ้ นะครับ ก็มีหลายประเภทด้วยกันแล้วแต่ละประเภทเขาก็มีชมรมมีสมาคม ของเขาสมาคมคนตาบอด สมาคมผู้พิการ สมาคม เป็นใบ้ หูหนวก ก็จะมี พวกนี้คอยดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วก็มีภาครัฐก็ไปดูแลบ้าง ไม่ว่าจะเป็น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดูแลบ้าง ตอนนี้ก็มีทางเทศบาลทางอบจ.ก็มาช่วยกันดูแล ก็ยังพอจะมาซื้อ รถเข็นรถโยกให้ได้บ้างในสมัยก่อนในอดีตนั้นไม่ได้เลยนะผิดระเบียบ จะเอาเงินพวกนี้มาซื้อของ ให้คนพิการไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ผ่อนคลายไปแล้วก็ พอ จะได้ แต่พูดถึงคนพิการนะครับโดยเฉพาะ คนที่ต่อสู้นะครับ จริงๆแล้วก็สู้เยอะกว่าเรามาก บางครั้ง พวกเราเคยไปเยี่ยมเขา ไปให้กำลังใจเขาแต่ปรากฏว่า เขากลับให้กำลังใจเรากลับมา ว่าชีวิตของแต่ละคนนั้น ทำอะไรยากกว่าเรามาก คนที่เป็น โปลิโอ กว่าจะคลานไปห้องน้ำนี่ใช้เวลานานมากกว่าจะตักข้าวเข้าปาก ใช้เวลานานมากแบบ slow motion เพราะนั้นนี้ก็ มีปัญหาโดยเฉพาะ หญิงสาวโดยเฉพาะผู้หญิง ที่พิการ ก็ต้องต่อสู้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ คนพิการดีๆที่ไปต่อสู้ไปขายลอตเตอรี่ก็ไม่ค่อยได้เงินได้ทองเท่าไหร่หรอกคนก็ไม่ค่อยซื้อ บางครั้งไปขายเกินราคา จะเรียกตำรวจจับคนพิการก็มี ครับ นั่นก็เป็น เรื่องราวต่างๆ ของ คนพิการที่จะไปขอโควต้า ในการ จะมาขายลอตเตอรี่ก็ยากเย็นเข็ญใจจะไปทำงานไปประกอบอาชีพ ไปทำงานโรงงาน ไปทำงาน ไปสถานที่ ต่างๆก็ยาก ก็ไม่ค่อยรับ ทั้งๆที่กฎหมายกำหนด ว่า ต้องรับคนพิการกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็มียกเว้นคือถ้าไม่ รับ <coughs> ก็ให้ต้องจ่ายเงินเพื่อไปเข้า พวกชมรมสมาคมคนพิการก็มี นะครับ เพราะจริงคนพิการเขาไม่ต้องการเป็นขอทานหรอกครับแต่เขาต้องการโอกาสเท่านั้นเอง ทั้งหมดก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสตรีนะครับวันนี้คุยเรื่องสตรีล้วนๆคนแก่ก็เป็น แม่ผู้ชรานะครับ แม่ผู้ถูกข่มขืน สตรีผู้พิการเด็กหญิง ผู้เรียนไม่ดีแต่ยากจนวันนี้ก็จะคุยเรื่องผู้หญิงล้วนๆเพราะว่าเป็นเรื่องราวในเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นเดือนแห่งสตรีสากล ผู้หญิงทั่วโลกก็ออกมาเฉลิมฉลอง กับ เดือนนี้กัน ครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่านสุดท้ายผมก็จะมาพูดถึงกองทุนอิสระพล กองทุนอิสระพล กองทุนอิสระพลเพื่อสตรีผู้ด้อยโอกาส กองทุนที่ถูกตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะระดมทุน ไปช่วยสตรีโดยเฉพาะ คนแก่ แม่ เด็ก คนพิการที่เป็นสตรี เราพร้อมที่จะไปช่วยดูแล ไปให้กำลังใจ ไปมอบ สิ่งของเพื่อที่จะ ดำรงชีพ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะมาร่วมกัน ทำบุญทำกุศล ก็บริจาคได้ที่กองทุนอิสระพล เพื่อสตรีผู้ด้อยโอกาส บัญชี นายกิจพลเดชวิสัยนะครับธนาคารกรุงไทยแล้วก็เลขบัญชีตามที่ขึ้นทางจอโทรทัศน์นี้ ก็บริจาคกันได้ นะครับ ผลงานที่ผ่านมานั้นเรา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เข้าไปดูใน Facebook ในเพจ ของ กองทุนอิสระพลได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็ขอ ให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง ทุกท่านครับ เมื่อก่อนผมทำงานประจำอย่างเต็มที่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเหมือนกับทุกคน และผมใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติเหมือนกับทุกคน แต่ผลลัพธ์มันยังไม่ใช่ ผมค้นหาตัวตนของตัวเองพบ แล้วลุกขึ้นมาทำตามสิ่งต้องการ ด้วยการสามารถพูดในที่ชุมชน ผมจึงกลายเป็นคนธรรมดาที่พิเศษกว่าคนธรรมดาทั่วไป ถ้าท่านทั้งหลายต้องการที่จะลุกขึ้นมายืนแถวหน้า และนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้สังคมได้รับรู้ด้วยการพูดในที่ชุมชน สถาบันอิสระพลช่วยท่านได้ โทรหาเราสิครับ 0894615537 หรือเข้ามาพูดคุยกันที่ Facebook สถาบันอิสระพล